ตัดตัด เฝ้าดื่มเลยเฝ้ากินเลย อืม
หืม
เฝ้าดื่มเฝ้ากิน
เอ็กหัวแหละ หืม
เอา สงสัยมันสิมาให้เล่นลายนี่มัน ตาเนี่ย เออใส่สีลายนี่หรือวะ ไป
หืม
ลายนี่แล้ว มาให้นอกดูปั๊บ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 
<laughs>
ไป นอกนี่มักหนึ่งมักเอี่ยวเนี่ย
อื
ตองเอี่ยวครับท่าน
ม เพิ่งสิท่าพวกนี้ ตอนนั้นเฮ็ดเชิงเวงกำลังเสียนั้นผัดเขานอกซ้ำ
โน้ เนาะมันบ่แม่นมื้อวานนี่ได้มื้อนี้
อืม
คนละมื้อได้ ฮะตัด เออมื้อนี้ก็หนาวใส่เสื้อแขนยาวมื้อนี้ก็ได้โอ้ หนาวแฮง เอาแบงค์ปิดแม่แบงค์เสียงยังวะ ไป
เอาน่ะแม่
บ่เอาดอก นอกนี่ สเตท สิบแจ็ค อึ้งเลยเหรอวะ อึ้งแล้ว อึ้งแล้ว อึ้งแล้วเจอสองสามเกมเพิ่น
กำลังสีนั้นผัดนอกกำลังสีนั้นผัดนอกโอ้
อ่ะเจอของเท่มื้อนี้เฮ้ย ตานี่สิบ่มีหยังไปก่อน บ่มีเลย โพดโอ้บ่มีเลยตายังบ่ทันเอาอยู่เลย <coughs> ฮะ เอาได้คู่นึงก็เอาแล้ววะเอาแล้วบัดนี้ ได้คู่แล้ว
อื้อหือ
อืม อืม อ่าในกองมีแต่ฝรั่งบัดนี้ อาญะ ไออีกนี่ฝรั่งนี่
อืมเดี๋ยวได้เอาอะเอา
ก็เอาแล้วเนาะ
อื้อหือ อืม
อืม
อืม โอ้โห
หมากนี่หลายเว้ย
อืม ฮะโอ้ยขวัญเอ้ยขวัญมาเอ้า
เอาหกเจ็ดแปด
โอ
โอ้แพ้เขาตอนนี้เปิดดูหมากยังกันนะ
้ยตาแรกนะลูก
เอาได้มาหกอ่ะบ่นึกว่าหกอีก เอามาหกแม่นจังดอกมาหกยังบ่ได้เอาออกเลย
จะถามหก
อืม อืม ฝรั่งบ่เข้าคู่ก็สิดอกเข้าคู่ก็นอกแต่หึง ฝรั่งมันมีแต่ฝรั่งออกมาซะแล้ว โอ้บ่เอาเลย
ฮะ
ไปก่อนบ่เอา
เอาหน่อยแม่
ได้ เก็บไปก่อนยังบ่ทันเอาอยู่
อื้อหือ เอาไปเลยปะ เอ้า
อ่ะไพ่นี่บ่อยากเอาเฮ้ย
อืม
ฮะมันบ่อยากเอาตัวไพ่นี่มาจกมันได้ก็บ่เข้าเลย
อืม
โอ้โห บ่เข้าจักเทื่อเฮ้ย
อืม
เอาเข้าแล้วบาดนี้บาดนี้ยังเข้า
โอ้ถิ่มพริกหมาก
เข้าแล้วเอ้าเอาแล้วบาดนี้เอาช่วงหน้าเลย จักเหลือจักตัวดอกเอาช่วงหน้ากันเหลือสามตัว
อื้อหื อ อื้อหือหนักเลยวะ เอ้าเปลี่ยนเบิ้ง
นอกหมดเจ็ด
เอ้าอืม
<laughs> อืม เอา อืมเลยเลย
อืมเกิน
เลยละอืม จ่ายหลายละ อ่ะ นอกดุหลายจนเบื่อเฮ้ย ป้า
เห็นว่ากันเนาะมีคำเว้าเนาะ
จักสิเอาตัวใดบาดนี้ เอาหลายโพดวะเอาหลายอันบ่เอาบ่เอาตัวนี้ มีหลายอย่างโพด
อืม
มันมีหลายอย่างพวกไปก่อน
อื้อหือ
มันมีให้ขึ้นอีกแล้วบาดนี้ เอาลองเอาตัวนี้ดู
ยังบริคองก็เกิดได้เกิดกลุ่มเลย
เอา
นอกแหละ
บ่นอก เออ พลาดละ
อืม
พลาดแห้งแล้วเออ จากยามในสินอกบาดนี้พลาดแล้ว
พอยังเซ็ก ตึบตึบ
พลาดแล้ว
เจอกันคนละ แยกเลย
เอ๊บนอกคือเก่ามาคุก
เบิ่ง บ่มีสาง
มันบ่เข้าเฮ้ย โอ้ยมื้อนี้บ่คือเมื่อวานนี่ตัวนี้เนาะ นอกอย่างเดียวเลยมื้อนี้ นอกผู้เดียวบ่ได้ยินเสียงหัวนางมารเลยได้ยินตาเดียว อ๋อ
หัวบ่ออกแต่มันบ่นอก
บ่บ่เข้าเลยตอนนี้เอาไป
บ่เข้าคือกันจังเวงอยู่
ตัว ไปคนละเรื่องอีกเอาไป เข้าอยู่ตัวนี้ตัวนึง เลือบตีเอาโอ้ยเข้าจะเอามาเห็นหยัง เข้าแบบบ่มีความหมายโอ้
อืม
อืม นะตีไปก่อน เฟดมันออกหลายล่ะ จะได้เอาน้ำเขาอยู่บ่ตาเนี่ย
เอาข่อยละบ่ข่อยตีละบ่
อืมเจ้าก็ตีมาเลย
เอาข่อยยังไม่ได้ตีบ่
เออก็ตีเนี่ยเหลือสามใบในมือเลย โอ้ไพ่นี่ เอาแบบแปลกๆมันก็น่าเห็นขึ้นอะไรแต่ว่า
อืม อืม
เอาแบบแปลกๆมันก็ บ่เข้าอย่างเลยวะ
เซเวอยู่นี่ เอาแบบมั่วๆเลยละวะ
เอาลองเอาตัวนี้เบิ่งดูสิ อืม ตัวนี้แหละบาดนี้ ของแท้ตัวนี้
อืม อือหือ อืม
พูนไล่ดากกันมาเฮ้ย เอาได้ไหม
โอ้
<laughs> อืมเสียงหัวขึ้นแล้ว
โอ้ยเอาครั้งแรก
โอ้ย เจอสเตียดน้อยเพิ่น
ป้าเปลี่ยนจนว่าจนวินเลยเดี๋ยวนี้ถ่าอยู่ว่าสัน
อืม โอ้คนตีตื้นมาแล้ว
ซองเลยได้
เออซ้ำสวงตา เอาตานี้ตาสุดท้าย ซ้ำสาซ้ำสวงตานั่น เอาตัด ตาสุดท้ายไผสิแน่ อ่ะเอาจังแต่เกิดตานี่ ปึ๊บ
ประมาณนั้นดีว่ะ
โอ้เอามักอย่างดีเนาะ ทางเลือกหลายแต่ว่าเออนอกมักนี่แหละมักหนึ่งนี่แหละ <laughs> ทางเลือกหลายเอาหยัง
ที่แรกเขาว่าสิชื่อมากนี้มันโอ๊ยว่ามากนี่บ่คิดว่าสิท่า
โอ้ เอาเห็นเอาได้ ซ้ำท้ายเพิ่นซะ